สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมที่มารับชมทุกท่านด้วยนะครับทั้งใหม่และเก่ายังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไปนะครับพี่ๆเพราะผมจะมีพระดีๆสวยๆพระแท้มาแบ่งปันทุกๆวันนะครับจะหยุดทุกวันศุกร์นะครับพี่ๆพี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องนะครับให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หก ห้า หก นะครับผม หรือโทรสอบถามได้เลยนะครับ พระทุกองค์นะครับพี่ๆจัดส่งไปรษณีย์ฟรีนะครับไม่มีบวกเพิ่มนะครับปลายทางบวกยี่สิบนะครับวันนี้ได้พระสวยๆมาฝากเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสเปลี่ยนฉากนะครับพี่ๆเปลี่ยนฉากลองเป็นสีเขียวดูนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับเปลี่ยนมั่งนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราเริ่มรับชมองค์แรกของวันนี้นะครับองค์แรกของวันนี้นะครับมีพี่ๆสั่งกันมาหลายท่านนะครับได้มาสองเหรียญเป็นเหรียญ สร้างชาติเนื้อทองแดงองค์นี้สององค์นี้จะเป็นผิวไฟนะครับพี่ๆพระบ้านเก่าเก็บเลยนะ นี่บ้านๆเลยนะครับเนื้อออกโอ้โหแบบออกสำริดเลยนะครับพี่ๆพิธีปลุกเสกไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าเป็นเกจิยุคสงครามอินโดจีนเลยนะครับผมและเกจิดังๆของลพบุรีนะครับจัดสร้างโดยท่านจอมพลปพิบูลสงครามนะครับพี่ๆซื้อเก็บไว้ดูได้เลยนะครับเหรียญหลักร้อยเบาๆนะครับผมนี่ท่านใดสนใจนะครับเหรียญสร้างชาติเก่าๆสภาพแบบเดิมๆเนื้อหาแบบโอ้โหแบบเป็นสำริดเลยนะครับพี่ๆนี่ดูง่ายมากๆเลยนะครับซื้อไว้ดูตัวตัดซื้อไว้ดูตัว เช่าไว้ดูแบบเนื้อหาได้เลยนะครับผมองค์ต่อไปนะครับจะเป็นแหวกม่านวัดหนองอีดุกนะครับพี่ๆนี่หลวงพ่อกวยปลุกเสกจะเป็นอ่าพระครูแสวงนะครับพระครูแสวง วัดหนองอีดุกนะครับผมนี่เนื้อดูง่ายมากๆเลยนะครับเนื้อดินผสมผงอันนี้แท้ดูง่ายถือว่าเป็นยุคต้นๆของวัดหนองอีดุกอีกอย่างนะครับท่านใดมีมุมมีทางนะครับขี้ยุงขี้ฝุ่นเดิมๆเลยนะครับพระแหวกน่านก็คือแบบว่าความหมายดีนะครับนี่แบบว่าเหมือนแบบผ่านอุปสรรคใดๆทุกอย่างนะครับนี่ท่านใดมีมุมมีทางชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับพระสวยกดพิมพ์ได้ลึกชัดนะครับองค์นี้นะครับพี่ๆอันนี้เก่าจริงนะครับพี่ๆเป็นเนื้อผงโบราณนั่งมารวิชัยมีรัศมีเหมือนกันได้มาบ้านเดียวกันนะพี่ๆแต่อันนี้เนื้อหาแบบเก่ามากเลยนะครับแต่ว่าผมไม่ทราบที่นะครับ พี่ๆท่านใดชอบนะครับมีความรู้ ยินดีแบ่งปันนะครับผมนี่เดิมๆดีนะครับบ้านๆเลยนะครับผมแล้วก็ได้หลวงพ่อทองวัดเขากบนะครับปกติผมเคยได้เป็นเนื้อแดงๆลงรัก อ่าทาชะแลกนะครับองค์นี้สวยเป็นเนื้อผงดำแบบเนื้อใบลานนะครับพี่ๆนี่พบเจอน้อยนะครับผมหลวงพ่อทองวัดเขากบนครสวรรค์นะครับนี่ถือว่าเป็นเกจิยุคเก่านะครับพี่ๆราคาหลักร้อยเบาๆ พระสวยนะครับกดพิมพ์มีหน้ามีตานะครับหิวหิ้งฝุ่นๆบ้านๆเลยนะครับนี่แท้ดูง่ายเลยนะครับแล้วก็ได้รูปถ่ายหลังตะกรุดมานะครับนี่หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วสวยงามมากๆเลยนะครับผมนี่ยังหนุ่มๆเลยครับเลื่อมพลาสติกเดิมจากวัดตะกรุดสามกษัตริย์นะครับผม ดูง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็ได้มาพร้อมพระพุทธเลยนะครับผมน่าจะเป็นหลวงพ่อกันนะครับพี่ๆเขาตีได้หลายอย่างนะครับพี่ๆบางคนก็ตีหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับผม นี่พุทธศิลป์งดงามนะครับ เป็นพระพุทธนั่งมารวิชัยนั่งบนบัวทำด้วยงาแกะนะครับ ผิวหิ้งแบบบ้านๆเลยนะครับ ทรงสามเหลี่ยมดูง่ายมากๆนะครับพี่ๆพระแท้นี่สบายใจบ้านๆของจริงนะครับ องค์ต่อไปนะครับพี่ๆจะเป็น อ่าสมเด็จหลังตาแผ่นดินองค์นี้มาพร้อมเริ่มโอ้โหคักเลยนะพี่ๆดูดิพลาสติกเก่าโบราณแบบแค่พลาสติกก็ต้องมี สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะครับนี่หลังตาแผ่นดินเนื้อแห้งๆเลยนะครับ แล้วก็มีผงสมเด็จเก่าท่านใดชอบนะครับ มีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับ องค์นี้บ้านๆเลยนะ สังเกตบ้านนายทหารบ้านนายตำรวจแบบยุคเก่าๆนะครับพี่ๆจะมีนะผมได้มานะครับนี่ และองค์นี้นะครับพี่ๆมาพร้อมกล่องเดิมเลยนะ สมเด็จท่านเจ้าคุณนอพิมพ์เล็กพิมพ์คะแนนนะครับผาสุกนะครับนี่สมเด็จผาสุกนี่แชมป์เลยนะครับ ท่านเจ้าคุณนอนะครับผมกล่องเดิมๆดูนี่ฟองน้ำเก่ากึกเลยนะครับพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางนะครับ สมเด็จผาสุกซึ่งเป็น มีพิมพ์เล็กและก็พิมพ์ใหญ่องค์นี้มาแบบสวยแชมป์เลยนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับผมท่านเจ้าคุณนอนะครับ เป็นพระที่นิยมเล่นหามาตรฐานนะครับ พี่ๆหายากนะครับ แล้ววันนี้ได้นี่มาอีกหนึ่งเหรียญนะครับผมเหรียญเพชรบุรีนะครับพี่ๆนี่ พระครูสุนทรธรรมวิโรจน์นะครับ ปี สองพันห้าร้อยแปด ไปค้นๆเจอได้อีกหนึ่งเหรียญนะฮะพี่ๆท่านใดถามกันเยอะเลยนะครับ ผิวรุ้งฟ้าเลยนะครับ นี่เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ นี่เนรัญชลาชชลานะครับพี่ๆหลังยันห้าโหพี่ๆดูความแท้ก็คือแห้งมากๆเลยเหรียญแห้งสวย อย่างยันห้านะครับผมหูปิ้นตัวตัดที่จบแท้ดูง่ายนะครับพี่ๆนี่ท่านใดชอบนะครับ ผิวรุ้งคามทองเลยนะ นี่ดูบ้านๆนะครับแล้วก็ได้พระเทิดขนนกพระล่วงเทิดขนนกค่ายดิสอนนะครับพิธีเดียวกับพระกิ่งตากสินนะครับพี่ๆนี่สวยงามมากๆเลยปีหนึ่งกว่านะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับผมองค์นี้แชมป์จริงนะครับพี่ๆนี่ผิวประหลอดวาวเลยนะครับหลวงพ่อกวยปลุกเสกหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ หลวงพ่อเงินวัดดอนยี่หอมหลวงพ่อแพรโอ้โหเกจิแบบทั่วฟ้าเมืองไทยหลวงพ่อทบด้วยนะครับพี่ๆนี่เป็นองค์นี้แชมป์จริงตั้งแต่เคยได้มานะครับพี่ๆนี่พระเก่าเก็บนะครับ พระสวยพุทธศิลป์งดงามนะครับ พิธีใหญ่แล้วก็ได้พระแม่ย่ามานะครับเหรียญกระไหลทองเก่าๆเลยนะครับเลื่อมพลาสติกวินเทจ ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เขาว่าหลวงพ่อบี้นะครับสุโขทัยปลุกเสกด้วยนะครับผมนี่เหรียญเก่านะครับนี่พระแม่ย่ากระไหลทองนะครับผมสวยเดิมเลยนะครับ เป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับปลุกเสกนะครับผมพิธีใหญ่มากๆ พระสวยวินเทจเลยนะครับ และอันนี้ก็ได้เหรียญน่าจะเหรียญทางชัยภูมินะครับพี่ๆนี่สวยกระไหลทองน่าจะเป็นหลวงพ่อเถิงนะครับพี่ๆนี่หลวงพ่อเถิงนะครับกระไหลทองแบบสวยเลยครับ วัดสวนมากฝาบาทกระไหลทองแบบโอ้โหแชมป์เลยก็ว่าได้นะครับ พระสวยแชมป์เลยนะกระไหลทองเดิมๆพี่ๆท่านใดรู้จักนะครับมีมุมมีทางนะครับยินดีแบ่งปันนะครับมีเขียวๆนิดๆอยู่กับการเก็บนะครับ แล้วก็ได้เหรียญนี้ครับนี่ไม่แพงนะครับพี่ๆผิวไฟแดงแป๊ดเลยหลวงพ่อแกปีหนึ่งหกนะครับผมอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อน้อยนะครับนี่พระดีพิธีใหญ่เหมือนกันครับผมเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟดูง่ายนะครับ แล้วก็ได้เหรียญตื้อนะครับพี่ๆเหรียญช้างเหรียญเงินนะครับผมนี่เหรียญตื้อเดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่เนื้อเงินแท้นะครับโอ้โหเก่าเก็บแบบบ้านๆเลยนะครับผมแพรเดิมๆเลยนะครับผมนี่ ท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมเหรียญแบบข้าราชการเก่านะครับ องค์ต่อไปนะครับก็ได้หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะครับผมรุ่นเพชรกับเนื้อนวะมาอีกหนึ่งองค์นะครับนี่สวยพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับพี่ๆนี่น่าเก็บมากๆเลยนะครับเนื้อนวะพบเจอน้อยนะครับผมแล้วก็ได้พระชัยหลังช้างมานะครับเป็นพระกิ่งชัยวัดนะครับออกวัดชะลอนะครับบางกรวยนนทบุรีนะครับพี่ๆนี่สวยมากๆเลยนะครับพระชัยหลังช้างนะครับผมสวยงามมากๆนะครับผมไม่ผ่านการใช้เลยนะครับเป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับน่าเก็บมากๆเลยมาพร้อมกล่องเดิมนะครับผมแล้วก็ได้นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อดำนะครับผมสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามปลุกเสก เป็นเนื้อเป็นพระพุทธเก่านะครับเป็นเนื้ออาปาก้านะครับพี่ๆนี่ดูง่ายมากๆเลยที่ลึกในงานผูกพัทธสีมานะครับวัด หนองแขมนะครับผมปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดถือว่าเป็นเหรียญเก่าของจังหวัด ชัยนาทอีกหนึ่งเหรียญนะครับผมนี่ดูง่ายมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้อันนี้นะครับพี่ๆนี่สมเด็จปีลันนี่เจ้าของใส่กรอบเงินเก่าเลยนะครับพี่ๆ ผมได้มาแต่อันนี้ผมไม่เป็นไม่มีความรู้จริงๆครับเก่าจริงนะครับพี่ๆนี่สมเด็จปีลันนะครับผมแต่ว่าบินนิดนึงนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับผม เก่ามากๆเลยมาพร้อมตลับเงินเลยนะนี่ เนื้อหาแบบดีมากๆเลยนะครับผมเป็นเนื้อผงนะครับปีลันนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับผม เดิมๆดีนะครับแต่มีบิ่นตรงนี้นิดนึงมาพร้อมตลับเงินหนึ่งใบนะครับนี่เขาใส่ตลับเงินเก่ามานะครับผม องค์ต่อไปเป็นพระคะแนนหายากมากๆเลยหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มจังหวัดอินจังหวัดสิงห์นะครับอินบุรีเป็นพระคะแนนหลังเขียนเลยนะครับนี่หลวงพ่อจวนเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ เนื้อผงผสมผงน้ำมันเนี่ยสวยสมบูรณ์แชมป์เลยนะครับผมแล้วก็ได้สมเด็จเก่ามาหนึ่งองค์นะครับอันนี้ไม่ไม่ทราบที่เนื้อแห้งมากๆเลยไม่ได้เช็ดเลยนะครับพี่ๆบ้านๆเลยคราบปวกคราบเลยนะครับผมนี่ราคาเบาๆแบ่งทางกันได้นะครับพี่ๆเดี๋ยวท่านใดชอบนะครับพระสมเด็จเก่านะครับผมแล้วก็ได้รูปหล่อหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองรุ่นแรก กระไหลทองเดิมๆแขนแตกนิยมนะครับจัดสร้างปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับพี่ๆเหรียญรูปหล่อแท้ดูง่ายนะครับรูปหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อแพรนะครับผมนี่รอยชาร์ปแบบเดิมๆเลยนะครับท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับน่าเก็บมากๆเลยจมูกโด่งฟิ้วเลยนะครับพี่ๆองค์สุดท้ายของเรานะครับพี่ๆก็จะเป็น ประหลัดขิกหลวงปู่เมฆนะครับผมนี่ตัวเล็กกำลังน่ารักเลยหลักร้อยเบาๆนะครับนี่ พระดีพิธีใหญ่นะครับปลุกเสกนะครับผมหลวงปู่เมฆนะครับผมมีชื่อเสียงนะครับพี่ๆดังมากๆเลยนะครับหมายมา ยังไงผมก็ฝากนะครับพี่ๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไปนะครับพี่ๆผมก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลามารับชมให้การสนับสนุนทุกๆวันนะครับท่านใดสนใจนะครับองค์ไหนก็แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์หรือโทรมาคุยได้เลยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ